จะพาไปที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่แคลิฟอร์เนียค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ในเวลานี้เนี่ยเขาเตรียมจะปลดพนักงานของเขา สองหมื่น คน สืบเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาดิสนีย์แลนด์ต้องถูกสั่งปิด อันสืบเนื่องมาจากป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะให้บริการได้ เพราะฉะนั้นไม่มีรายได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการปลดพนักงานนั่นเองนะคะ โดยวอลท์ ดิสนีย์บริษัทสื่อและธุรกิจบันเทิงยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกันระบุว่าเขาตัดสินใจที่จะปลดพนักงานออกส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานในสวนสนุกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดบริการนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นภาพรวมของวอลท์ ดิสนีย์นะคะ ซึ่งแถลงการจากจอร์จ ดามาโร ประธานของบริษัทบอกเลยว่าบริษัทพยายามจะหลีกเลี่ยงการปลดพนักงานด้วยการลดค่าใช้จ่าย ระงับโครงการต่างๆ และปรับโครงสร้างของการดำเนินงาน แต่ว่าการเปิดให้บริการสวนสนุกก็ยังถูกจำกัด สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังคงไม่แน่นอน ทำให้เขาไม่สามารถที่จะแบกรับภาระได้ไหวอีกต่อไป โดยสัปดาห์ก่อน จอร์จ ดามาโร มีการส่งหนังสือขอให้ทางการของรัฐแคลิฟอร์เนีย จัดทำแนวทางปฏิบัติและอนุญาตให้สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ในรัฐแคลิฟอร์เนียเปิดให้บริการอีกครั้งค่ะ เขาก็มีการร้องขอด้วยว่าอยากจะให้ทางการเนี่ยได้พิจารณาถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการปิดสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่สามารถรองรับการจ้างงานในภูมิภาคได้เกือบ แปดหมื่น ตำแหน่ง และล่าสุดนะคะดิสนีย์กลับมาเปิดให้บริการสวนสนุกแล้วในนครเซี่ยงไฮ้ของจีน ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ฮ่องกง และรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา หลังจากได้รับอนุญาตจากทางการท้องถิ่น ภายใต้มาตรการควบคุมการระบาดที่เคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นการจำกัดจำนวนคนนโยบายในการสวมหน้ากาก และมาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมนั่นเองค่ะ